สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับสาวหน่อยคลิป Channel นะครับ วันนี้เราจะไปเดิน
มาพบ
นะครับ น้องที่พูดถูก
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel จ้าสิพาเด็กหน่อยไปลอดธง
Channel
ท้องฟ้าครึ้มครึ้มไปกันเลย
เพราะว่าทุกคนบอกว่าคลิปน้อยมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ของเรา
เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าเฮ็ดคลิปด้วยนะจ๊ะดูนางเดิน พี่คิวกินอะไรพี่คิวอ่ะ ออกจะตื่นเต้นตื่นเต้นฝนลงเม็ดปล่อยๆท้องฟ้า มืดสลัว
แต่ว่ามันไม่มีหมูขาววัว
เหรอ อะไรก็
วัวมันไม่มีหมู
โอ้งัวไม่มีหมูไหนตัวไหนมีหมู มีอะไรตุ๊บเท่ง
ตุ๊กเท่ง
ตุ๊บเท่งนอนกระทิงทองกินหญ้าโชคอย่าไปใกล้มัน
มันทนได้
กระทิงทองมันกินหญ้าน่ะตุ่มมันเริ่มหายแล้วน่ะ สู้ๆนะกระทิงทอง
เดี๋ยวไว้ว่าจะบ่อยปวดสาวของหัวน้อยๆสิบ่ต่อยแง่กันบ่เฮ็ด ลาละท้ายสวยแบบนี้
เหมื
ซื้อของมาไหม
อนฝนจะตกไม่ตกนะจ๊ะ เมืองเขา ข้าวรอฝน
One, two, three,
เหมือนคนโลแฟน
มาดิหนูมาดิหนูมา
เอ้ยห่าวหลายเนาะเด็กน้อย ข้าวน่ะมันอยากจะงามนะจ๊ะข้าวอ่ะมึงเด้ออยากจะงามแต่ว่ามีน้ำจ้า
โอ้ยงงนะของงงแน่ของงง
เด็กน้อย
ไปทางนี้แม่นบ่
ไม่ใช่ไปฝั่งนู้น นานๆได้มาพอกันเนี่ยพาออกมาเลาะเล่นจ้า เด็กน้อยก็จะเป็นอย่างนี้ อ้าวพี่ใหญ่เสื้ออะไร
ไอคิวครับ
น่าจะนนที่รามครับ
อ้าวพี่เสื้อเขียวชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อว่าคิวนะครับ
อ้าว
ที่ว่าดีจริงนะดิ
พี่โชคไม่เก่งเหมือนน้องพีมเลย
อะไรที่หลัง
นี่เนี่ยคือ อันนี้ไม่รู้
ผมเป็นพี่ใหญ่
อันที่ต้นไหนเอาแต่ลังยีเป็นนี่บ้างเป็นเปรสูงขึ้นอีก เฮ้ย พี่ขออนุญาตพี่สาวเลย
อันนี้อยู่อนุบาล2อนุบาล1อันนี้อนุบาล2อันนี้ป.2
นี่อยู่บ้าน
น้องพีมอยู่อนุบาลอะไร
อนุบาล1
อยู่อนุบาล1เหรอ
ผมอยู่ป.2
พี่คิวอยู่อนุบาล2เหรอ ไม่อยู่แล้วเนี่ย พี่คิวอยู่ป.2น้องพีมอนุบาล1พี่โชคอยู่อะไร
อนุบาล2
อนุบาล2
ยืนก่อนตัวนี่
พี่พีมเล่นดีๆพี่พีมอ่ะ
ยืนมือข้างหลัง ไอ้โจ้กูจะ
โอ้ยเป็นยังไงล่ะครับ รถไฟชนกันนะครับ โอ
รู้ไหมเลย้ ต่อรถไฟปะ
ข้าวเหมือนจะงามแต่ก็
มาจับเอวไว้
ไม่งาม
ให้น้องพี่มาจับเอวไว้ก่อน ให้น้องพี่
เอาปูนปูน
ไอ้ที่มาจับ
เนี่ย ต่อไป
<laughs> เหม็น
แล้ว
เหม็นขี้วัว
แล้วฝากต่อรถไฟเนี่ย
ปูนปูน
จับเลย
ปูนปูนเนี่ย
ปูนปูนแล้ว
เดี๋ยวเขากินหมกบัว
ไอ้เขียวมากอดมากอดฉัน
เอาของน้ำมา
ขึ้นมากอดไอ้ขอน้ำหมา จับไปอะไร
บุญบูรถไฟสองทัก
เอามา
ส่งให้อายุนะโอ้รถใหญ่ไหมมาลบ
ลบรถเร็ว
เยี่ยมารถไฟ
ดูเขาเด้อพี่น้องฝนบ่ตกจ้า
ว้ายว้ายรถนี่มา
เขาอย่างงามเขากำลังเตะกอจ้า ข้าวสวย
มาหนึ่งลูก
เด็กๆก็ออกมาวิ่งเล่นทุ่งนา
ไม่รู้ เอาไปทางนู้นนี่บอก
ไม่รู้นี่
เอ้ยให้ไอ้น้ำหนาดีกว่า
เอาไปทางไปเบิ่นไปทาง
มาเล่นอยู่นี่ล่ะลูกมันไม่ได้ไปใส่ดอก
โลกจับไป
ทุ่งนา ทุ่ง
น้องจับไปโชค
นาแดนนี้ไม่มีความหมาย
เฮ้ย มันจะลมวะ
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบปลาย
ปูนปูนจะกระดักปูนปูนจะกระดักปูนปูนจะกระดักปูนปูน
เห็นซาคันไทย
แล้วไปแตกเสา
แล้วเศร้า
เอาจบไปกันไปกัน
เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว
โรงเรียนก็ไม่เปิดแล้วเมื่อไหร่โควิดจะหายเนี่ย
ไม่รู้
บอยบละ
คิดว่าก่อนน้องพี่เนี่ย
บอย เอาให้อาก่อนนะพี่ จะกระดักปูนปูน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 จะกระดักปูนว้ารถไฟแตกแถวรถไฟแตกแถว
ไม่ติดแถว
อะไรมา
นางนาง
อะไรมา
นาง
นางอะไรผีเสื้อ นางเห็นผีเสื้อแล้ว เอาย่องไป
ว้าวเดี๋ยวมาเถอะ
ย่องไปดูสิ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด เมื่อกี้เห็นช็อตเด็ดจ้าเมื่อกี้เห็นช็อตเด็ดพี่โชคขึ้นมา
ไปเจอเพื่อน
เมื่อกี้เห็นช็อตเด็ด
นั่งเยอะ
หัวทิ่มลงไว้อ้าวช็อตเด็ดจ้าช็อตเด็ด พี่คิวขึ้นมาขึ้นมา
นั่ง นั่ง นั่ง
ผีเสื้อ นางเห็นผีเสื้อ
เอาหย่องไปเอาหย่องไป
ขึ้นมาขึ้น พี่คิวอย่าไปจับเขาพี่คิว
อยากจะได้แล้ววะ
ไม่ต้องไปจับเขาลูกมา
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
เจอกันใหม่นะ
จะเล่นอะไร
ช่วยไปกดไลค์ให้ผมในคลิปสองเฒ่าเฮ็ดคริป นะครับ
อ้าวไปจะเล่นอะไรกัน
บาย
จะเล่นเกี่ยวหญ้าพะนะ
เฮ้ยหัวต้นหัวต้นหัวต้น ว้ายว้าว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 
อันนี้คือเด็กๆอยากถ่ายคลิปนะคะ
ว้ายว้าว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 
แกเรียกร้องก็เลยไอ้นี่มานะคะ ถ้าอะไรอย่างเงี้ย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  อย่าผลักกัน อย่าผลักกันอย่างนั้น พี่พิมพ์ทำอะไร
เดี๋ยวกำลังเอาหญ้าให้วัว
กำลังเอาหญ้าให้งัว
ผู้ใดเป็นหัวลงเมื่อคืน
น้ำบีเป็น
ต้องคิดเป็นหัวนะ
โอ้แดดจะออกแล้ว เหมือนโอ้ยท้องฟ้า นี่ <laughs> อยากชนท้องดีนัก นี่
เชี่ยวกับเป็นคนเชี่ยวหนาแหละ
บออยากไป ไปบอบอบออย่าไปชนเขาบอไป
ดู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 ผีเสื้อตัวใหญ่
เจอไม้แช่ไว้เนี่ย
อุ้ยฟ้าร้องไปไปเข้าบ้านนู่นไก่แจ้
รถมาแล้ว
เออไม่เป็นไร
เออรถมาแล้วหลีกหลีกรถเร็ว หลีกรถน้องพิมพ์อยู่หันละ ห้ามออกมา โอ้โหใส่หมวกเลยอ่ะเท่เลย เอา
ก็ปีเบ
ชื่ออะไร
ก็ฟิล์ม
พกกับฟิล์มเออพี่คิวไม่รู้จักเพราะว่าพี่คิวไม่ได้ไปฝั่งนู้น
รู้
รู้แล้วทำไมถึงไม่รู้ หลานพ่อหยีจอยไง
เออแหละก็เคยหูตะบาดแล้วบ่บอก
ที่เผา
อันนี้คืออนุบาลหนึ่งนะคะตั้งแต่เข้าอนุบาลหนึ่งมาได้ไปโรงเรียน2 อาทิตย์นะคะนอกนั้นก็หยุด เพราะว่าติดโควิด
ได้ไปโรงเรียน3 อาทิตย์8 อาทิตย์นะ
สงสารเด็กๆมากเลยตอนนี้เล่นอยู่แต่บ้าน จะได้ออกมาข้างนอกก็ต่อเมื่อนี่แหละจ้าออกมาเล่นทงน้าจังสี่ละจ้า
ไปทางพุ่นปะ
โอ้ วิว เอาบังทะเลค่ะ
มีหยังกะสีอัปเดตเรื่อยๆเด้อจ้า เด็กหน่อย
ไอ้เจ้าบังทะเลก่อน
อย่าออกมา พี่โชคอย่าโยนเดี๋ยวล่วงใส่หัวถูกตาตาบอดนะ
จุดบังทะเลก่อนเป็นจุดใกล้ๆจะมันระเบิด
มา วิ่งเล่นกันดีๆสิ ไป
โอ้โห
วิ่งออกกำลังกายดีๆ เห็นไหมเนี่ยพี่พีมอ้าวพี่พีมออกกำลังกายเห็นไหม โอ้โห up and down up and down
เรียน
up and down พี่โชคไปหาพี่คิว up and down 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 คุณครูอะไรพาออกท่านี้เนี่ย
ครูนิด
คุณครูนิด ใช่เหรอน้องพิมพ์ท่าอะไรอ่ะสะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือ เอาสายเอวอึบ อึบ อึบอึบเอาหมุนไหล่ 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7นี่อ้าวกระโดดปรบมือเหมือนน้องน้อยเร็ว อ้าวจึ๊กถึงจึ๊ก จึ๊กแอดจึ๊กจึ๊กแอดจึ๊ก จึ๊กแอดจึ๊กอ้ายพี่คิวเหนื่อยแล้ว
ขาก็เจ็บ
อ้าวปั่นจักรยานกลางอากาศลุกขึ้นลุกขึ้นพาน้องลุกขึ้นเร็ว น้องน้อยนั่งไม่สวยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น กิ้ว
เขาไม่ได้ยังดิตามไหนบ่
บอไปเดินไป เข้าร่มแล้วแดดร้อนดูไก่คนนู่นกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่กำลังลงข้าวแล้วน้องพิมพ์นู่นนู่นกุ๊กไก่ พี่คิวอย่าเล่นไม้เลยเดี๋ยวทิ้งตากัน Up and down up and down up and down ไปแล้วจ้า เด็กน้อย กระพรุงน้อย เด็ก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 เล็กเล็กเด็กเด็กเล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 ็กเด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 ็กเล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 ็กเด็กเด็ก ใช่ อันนี้ต้นมะกอก เนี่ยแกมีลูกอยู่นะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นหน่วยมะกอกบ้านนั่นน่ะ
หน่วยเป็น
โอ้ยสูงเกินไม่เห็น
อ่านน้องพีมหา นี่ไงลำต้นมัน
ใช่ ต้นมันใหญ่ พี่คิวเห็นต้นมะกอกใหญ่
เนี่ยมันยังไม่เห็น
ใช่ต้นมะกอกต้นใหญ่ต้นใหญ่ ดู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 ขึ้นไป โอ้โห เอาทิ้งเลยพี่โชค น้องพิมพ์เอาทิ้ง เอาไม้ทิ้ง เออ บอกง่ายๆ ไป
พี่มันตีมวยเอ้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 ย
โอ้ นางบอกว่ามาดูนางต่อยมวยหน่อยค่ะอ่ะ ตึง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  ต่อยเข้าไป ต่อยมวยเข้าไป ต่อยต่อย ออกกำลังกายไป มามา ไปน้องพีมา ไป
ไปไหน
กลับบ้านเรา
ไปทางคุณ
จ้ะ
อยากไปเรียนทุ่งนา
โอ้ไม่ไปหรอกลูก เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวกลับมาไม่ทัน
นู่นไก่แจ้
ไก่แจ้พ่อใหญ่กิ้ง
นู่น
นู่นไก่แจ้
เด็กๆนะ
ไก่หัวล้น
เออนุ่น ไก่แจ้ เห็นบ่นั่นพี่น้อง เด็กน้อยบอกว่าไก่แจ้ เสียงฝ่าห้อง สำหรับคลิปนี้
ผมจะให้พี่แม่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สองเฒ่าเฮ็ดคลิป Channel ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ฝากไปดูคลิปผมด้วยนะสองดาวอีกคลิปบ๊ายบาย
ไป